เรากำลังจะเข้าสถาน ที่รับอีกหมายหนึ่งนะฮะ อากาศเย็นเลยครับ หมอกตอนเช้า
มาครับเช้าน้ำเช้าจะเดือดหรือเปล่า
ดูไม่จิบเลยอะ ดูมันจะต้องเข้าป่า
ใช่
มันคงไม่ค่อยออกที่เตียนๆอย่างเงี้ย
โอ้สบายใจเลยวันเนี้ย
ตามล่าก่อนเว้ย ยอมเขาไม่ได้แล้วเว้ย
พี่เข้ากระชังนะพี่น่าจะมาเยอะ เปลี่ยนน้ำขึ้นสาดพอแล้วพี่ไม่ต้องบุ๊บอ่ะ
เหรอ
ไม่สูบอ่ะ
มันระแวงเหรอ
เหมือนน้ำสาดลูกปลาไง
อ๋อ ไม่เหมือนชะโดใช่ไหม
ใช่ได้ดูมันเลยต้องบุ๊บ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 ไง
อ๋อ
ไม่สูบไม่ต้อง
ซุปเปอร์
เอายิบ ยิบเลย
อื้อหือปล่อยไหมเนี่ยตัวเนี้ย
สาย
ปล่อยกันที่อะไรเปิดเลิกใครก็ปล่อย
สายสูบ สายสูบ เราเป็นสายโดครับ เขาสายสูบเขามาหนึ่งแล้วครับ
โอ้โห
เอาบิดตัวนั้นอ่ะ
ตัวน้อยใช่ไหม
เหี้ยแบบ
จริง โอ้ผมไม่เฮลแล้วครับวันเนี้ย
<laughs> ยี่แก๊ปไม่ล่อแล้ว โอ้แล้ว แก๊ปล่อกระสูบแล้ว เหี้ยแก๊ปล่อแล้ว โอ้ยดูตัวเหี้ย โอ้ยเย้ย เหี้ย
รอดแล้วครับผมรอดแล้วครับ
โอ้ นี่เต็มเต็ม
ตกดังปุ๊กเลยสัตว์
เฮีย เอาจนได้อะ
ตกยางไปช่อนไหนเหี้ย
ตุ้มสักทีนะเปลี่ยนเหยื่อกันทันเลย บุบอีกแล้ว
เดี๋ยวเฮียมึงจะข้ามตอนมึงจับล้อก่อน
เดี๋ยว
เย็นดิเพื่อน
น้องหนอหูตัว
เพื่อนนอนเถอะเพื่อนอย่างเงี้ย
สุดยอดเลยอ่ะโหใหญ่กว่าเดิมว่ะ เริ่มใหญ่แล้ว ไป วางเกมกูวางเกมไปเกมกูไปไหน ใบพัดกัดดีเขาว่างั้น เรากำลัง present เหยื่อของ เขาเนี่ยนะ เราต้องหนักแน่นเขาไว้ เราอย่าเป๋ไปตามเขา
เหี้ยเคาะนะเห็นว่ามีตัวเลยไม่กระสุนเยอะ
เห็นแล้ว รู้ไหม อยากเห็นหน้าครับ เอามาดูหน้าหน่อยสิ ไซส์อะไร
ไซโลโอ้ย
เนี่ยสูบเนี่ย กัดนะ อย่างน้อยก็ไม่เฮลเลยว่ะ เอ้ยเขาได้ตัวแล้วว่ะท้อง เฮ้ยไอ้ดู
เหี้ยป๊อกเว้ย
โอ้ ย เป็นไงล่ะบอกแล้ว เดี๋ยวถ้ามันลงช้าก็โดน
เดี๋ยวเราพอกไป
อ๋อที่ตัวอยู่ข้างใน
เลื้อยเลยวะพี่แสน
เลื้อยเห็นในตัวคู่นั้นนะเลื้อย
ไม่รู้แล้ว อย่างเงี้ย
กูเห็นมันเลื้อยอยู่อะ
ผมรู้เป็นชื่ออะ ผมไม่น่าจะโดนนะเป็นชื่อน่าจะดังผมก็จะตีอยู่ใส่
เห็นหลายตัวแล้ว อย่าเข้าไปใกล้มันมากปลามันระแวงน่าดู หวดเอาครับ
โหลงเร็วแต่ก็ดักหัวไว้ก่อน ดักหัวไว้ก่อน เริ่มลงเร็ว นู่นน่ะดึก ตีใส่ไปก่อน เผื่อเขามีอาการ ไอตัวเมื่อกี้ก็ลงเร็วนะ แต่พอดีเหยื่อมันจมลงไปพอดี ว่ากัน
ไม่ดีว่าผมไม่ถ่ายไว้ท็อปตีมาก็
เพราะว่า มันเหมือนมันปลามันไม่เคยโดนมันอาจจะ กินเหยื่อง่ายนะ แต่มันลงก็ถามว่าเร็วไหมมันก็เร็วอยู่นะ เอาแบบดักไวๆหน่อย ดูดเลย ใสแบบดูดเลย มันไม่ดิ้นอ่ะ เอาอยู่ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่โอ้อยู่
โอ้โห
ไม่รู้อ่ะ
เข้าไปเลยเอาเข้าไปดิ
ตีแล้วกัดเลยอ่ะ โอ้แย่งปลายท้องอีกแล้ว โอ้ยหลุดแล้วโอ้ น่าจะชะโด เอานะครับ อีกหนึ่งครับโอ้ย ชะโดครับปากจะฉีกเลย โอ้สุดยอดช่อนหรือชะโด
กระโดด
โอ้ฉีกหลุดพอดีเลยโอ้ยใส่เลย ขึ้นแบบไม่ต้องรีบ อ๋อชัวร์ ตั้งแต่ตีมามีกระดี่ตบครั้งเดียวโดนน่ะ ใครเห็นก็ต้องบอก ดูสิครับบรรยากาศ เอาไป150 100% นี่เอา150นะ ส่วนปลานี่ ผมไม่รู้ฮะปล่อยฟ้ากันเอง แกเห็นใช่ไหม มับ บัตเบด skipping บัตเบด skipping ถ้ามีก็คงจะโบ้งแต่แรกแล้ว อ๋อเขาเขียวเนี่ยเรียบร้อย ตามตอเหรอ
ตีตามต่อ
แม่นครับตามต่อ
ตีตะกูนะ
อืม
กว่าจะหากันได้เนาะ
พอดีเห็นมันจิบขึ้นแล้วก็เลยตีย้ำเล่นอยู่
อืม ใหญ่เนี่ย
ที่มันขึ้นเลยปุ้ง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 เงี้ยโอ้โห
วัน
และไอ้ที่มันขึ้นพูพูตัวมันเล็ก
แม่นครับ
มันเลยไม่กัด
เต็มที่ใส่ขนาดนั้นนะ
แต่ว่านะ
แล้วรุ่นนั้นต้องใช้พวกกระดี่น้อยกระดี่
แล้วเย็นเย็นลมมันจะนิ่งไหมเนี่ย
ผมก็ตอบไม่ได้
ก็รอครับเมื่อวานนี้นิ่ง
แล้วเมื่อวานนิ่งไหม โอเคผมก็หวังอย่างนั้นนะ
ตอนนี้ก็หวังว่าอยากจะให้มันนิ่งไงแหละ
อืม
เมื่อวานนี้น้องผมเล่นอยู่หน้าแผนะสองตัวชะโด
เหรอ ก็เนี่ยมาตีไอ้โดกันทำไมมันลมมันแรงมันก็ไม่จิบเลย
เต็มเลยตียังไงก็ไม่เอา
แล้วข้างในไม่มีตัวเนาะปลาแปลกเนาะโซนในไม่มี
บ่มีครับเงียบ
ปลาไม่เข้าเลย
ถ้ามีก็มีอยู่ตรงปลาบัวนะ
มีแค่ตรงนี้เนี่ยสุดแค่ตรงนั้นอ่ะ
อ๋อนั่นเนี่ย
ปลาบัวเพราะวันนั้นพวกมึงไปเจอมา
ขับไปถึงข้างในนู้นมันก็ไม่เห็นมี ยิ่งน้ำสวยๆนะน้ำไม่โคตรสวยอ่ะ
แม่น
ปลาไม่ขึ้น
ดันเข้าไปนู้นน่ะสุดอ่าวเลยอ่ะโอ้โหไม่มีเงียบกิ๊บ
ดูแล้วครับ
เห็นไหมครับผ่านไปดูดิ
ดูแล้วครับสายสวยด้วยครับ
3 โล มี
โอ้ยตัวขึ้นเมื่อกี้ครับโอ้ยมีออกครับ
ขึ้นยังไง
มีออกครับ
ตัวขึ้นตะกี้แน่เลย
แน่นอนครับมีออกครับโอ้ยหมุนใหญ่ครับเหยื่อดีครับ สามชาครับ สามชามาเองครับ จุดตายครับ อย่างนี้ตาย อย่างนี้ตายอย่างเดียว โอ้โห ตายครับกัดอย่างเงี้ยไซส์มาแล้วครับ โอ้โห บอกแล้วให้มันติดหญ้าบ่อยๆ เดี๋ยวครับ
มันเบ็ดใครวะ
มันเบ็ดใครวะ โอ้สุดยอด โหดแล้วไม่สนแล้ว หาย งานนี้มีเลอะรองเท้าไม่ถอด
จ้า
แล้วแม่งมันขึ้นไม่ได้
จะไอ้เหี้ยไงตัดเรือคว่ำ
ความไงยังติดเลย
ไป
เอา มึงจะคอยดูเหี้ย
เหี้ยแม่ง
เฮ้ย
เว้นนินจาอยู่ตรงนี้